สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับ1คันนะครับทะเบียน 6017 นะครับเลขอาจจะกลับนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรีวิวนะครับคันนี้เป็นอัลติสนะครับ 1.6G Airbag มีให้ถึง 7 ใบแล้วบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีเบอร์1นะตอนนี้เลย สวยน่าใช้มากครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับราคาดีด้วยนะครับคันนี้ สวัสดีครับพบกับเป้อีกครั้งนะครับที่เป้เพชรยนต์รถมือ2 Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับเป็นรถมือ 2 เกรด A นะครับที่เป้คัดมาให้นะครับซื้อเข้ามา 1 คันนะครับบอกก่อนเลยว่าตัวสต็อกของเรานะครับผมเนี่ยสต็อกไว้ประมาณ 50-60 คันนะครับถ้าชอบคันไหนก็เลือกได้เลยนะครับแต่ถ้าที่ผมจะถ่ายรีวิว ผมถ่ายคันนี้ให้ดูนะครับถ่ายให้ดูชัดๆยันหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับหน่วยงานประวัติศูนย์ราคาดีด้วยนะครับรถปี 18 แต่ราคาเนี่ยแค่ 400,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับราคาอยู่ 410,000 บาท ราคาอยู่แค่ 410,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ7,000 ต้นๆนะครับ 7,100 7,200 เท่านั้นนะครับ และโฉมหน้าโฉมตาได้โฉมสปอร์ตแบบนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าดีไซน์มาใหม่ ไฟหน้าได้แบบใหม่นะครับ เป็นโฉมใหม่ Minor Change นะครับ รถนะครับเป็นปี 18 นะครับ ไฟหน้าแบบปลายดาบซามูไรนะครับ สีเดิมเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ รถสภาพสวยเดิมเงางามนะครับ ขออภัยคันนี้ได้ปี 19 นะครับ ขออภัยปี 19 นะครับ ปี 19 ไมล์140,000 โลนะครับ รถเดิมนะครับ สภาพดี คันนี้ราคาดีด้วยนะครับ ปกตินะครับ รถเนี่ยถ้าปี 19 เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 439,000 429,000 นะครับ ประมาณนี้ แต่คันนี้ราคาอยู่แค่ 410,000 บาท ผ่อนอยู่ 7,000 เท่านั้นนะครับ ได้รถโฉมใหม่ minor change แบบนี้ไปนะครับหล่อสวยน่าใช้นะครับ ความปลอดภัยของเขานะครับ ล้อเบรกนะครับ เป็นระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อเลย แล้วก็ดิสหน้าดิสหลังด้วยนะครับ สีสันมีคนรถได้สภาพเดิมสวยจากโรงงานเลยนะครับ ยางนะครับสภาพเดิมกริปแม็กนะครับเดิมๆแม็ก two-tone ยางของดันลอปนะครับยางขนาดขอบ 16 นะครับขนาด 205/55 นะครับเก็บเสียงเงียบเวลาขับขี่นะครับยางนี้นะที่ออกแบบมานะครับไม่หนาเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับเวลาขับไปขับทางเร็วๆเนี่ยเสียงเข้าเครื่องยนต์น้อยนะครับ รูปโฉมนะครับทันสมัยน่าใช้ แล้วก็เน้นเรื่องความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ 17 ถึง 20 กิโลลิตรมีแน่นอนนะครับ นี่คือรถที่อึดถึกทนสวยน่าใช้นะครับ ใครหาอยู่ก็ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ อัลติสนะครับ ผมมีให้เลือกนะครับ เป้มีให้เลือกนะ ที่บริษัทเรานะครับ ประมาณ 60 คันนะครับ คัดสวยๆให้ลูกค้านะครับ เอาแบบเด็ดๆเลยนะครับ ประมาณคัน 2 คันแค่นั้นให้เลือกนะครับ จะได้เลือกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปสุ่มแบบว่าสุ่มตัวสุ่มซื้อนะครับ เดินไปเผื่อไปเจอคันที่แบบสภาพไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ ผมคัดให้แล้วนะครับ สภาพเดิมๆสวยแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นตัวกระจกสีโทนเดียวกับรถแล้วก็ปรับได้ไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะครับ ในเรื่องของกระจกเนี่ยรอบคันนะครับ ได้ของเดิมแท้เลยติดฟิล์มมาให้พร้อมครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มมาให้พร้อมครบเลยนะครับ มีระบบ auto alarm ให้ด้วยป้องกันการโจรกรรมนะครับ มีให้ครบเช่นกันนะครับ หูจับนะครับจะมีเส้นสปอร์ตโครเมียมแบบนี้มาให้นะหูจับจับกับใช้มือแบบนี้เลยนะครับไปจับเปิดง่ายนะครับ มีสมาร์ทที่ให้ครบนะครับ เวลากุญแจมาใกล้มันก็เปิดได้เลยนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้เดือนมีนาปี 19 นะครับ เลขเฟรมเลขเครื่องครบๆแบบนี้ชัดๆ ไม่จางหายนะครับ เครื่องเดิมแผ่นโพเพจเสาบีต่างๆก็เดิมนะครับและดูนะครับนี่เป็นโอเปนอาร์สปอตต้องเดิมคมๆชัดๆทุกจุดแบบนี้นะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้เลยนะครับถ้าไม่สวยไม่เดิมนะครับบอกเลยว่าเราไม่เอามาขายนะครับเป้ไม่เอามาขายนะ แล้วคราวนี้มาดูเสา C กันบ้างนะครับเสา C คือตรงนี้นะครับนี่คือเสา C นะครับอันนี้คือเสา B นี่คือเสา A นะครับ A B C นะครับผมสอนเรื่องการดูรถไปด้วยนะครับแนะนำด้วยว่ารถสวยรถดีดูยังไงจะได้ไม่โดนหลอกโดนย้อมนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คต้องเดินคมๆทุกจุดแบบนี้นะครับหูลากหูคล้องตรงนี้จะต้องไม่บิดไม่งอนะครับสภาพเดิมสวยใสกริบเลยนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสวยเดิมซื้อได้นะครับโครงสร้างเดิมรับประกัน warranty ให้นะครับว่าไม่มีชนหนักต่อตัวรถเล่มไม่มีสูญหายอย่างแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับด้านท้ายไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะครับหล่อเดิมสวยน่าใช้นะครับไฟท้ายเห็นเด่นชัดแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของตัว ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะให้มาใหญ่และกว้างเยอะมากเดี๋ยวไปให้ดูนะครับนี่ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเปิดตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้านะ เปิดมานะครับตรงนี้เก็บได้ถึง465 ลิตรนะครับเนี่ยว่าจุได้อย่างเยอะเลยนะครับจุได้อย่างเยอะเลยนะครับ ตัวบอดี้ตัวถังนะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวยางอะไหล่ล้อเหล็กเนาะแล้วก็มีตัวซีลถังสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอดี้โครงสร้างได้สภาพเดิมนะครับตัวถังเดิมนะครับแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบไม่มีสนิมขึ้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีชนนะครับย้ำว่าไม่มีชนนะครับนี่ดูเลยนะครับตัวถังเดิมไม่มีชนแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมซื้อได้นะครับรถตรงปกนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับ 0947894848 นะครับ บอดี้ตัวถังสภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเลยเอาไปใช้งานกันนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับหัวน็อตนะครับนี่ คันนี้นะซีลฝากระโปรงก็เดิมเห็นไหมครับซีลซิลิโคนเนี่ยต้องเดิมต้องชัดแบบนี้ไม่คดไม่งอไม่แตกหายไปไหนนะครับนี่เดิมๆทุกจุดนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตะเข็บเป็นอาร์คนะครับแนบชิดสนิทกันแบบนี้เท่านั้นนะครับแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับ ผมรีวิวให้ดูทุกจุดทุกเม็ดนะครับตรงๆเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มีหมกเม็ดนะครับไม่มีโกหกลูกค้านะครับเราใช้ความซื่อตรงเป็นหลักเลยนะครับเราขายความถูกต้องความชัดเจนนะครับ คันนี้ราคา 410,000 บาท 10,000 บาทผ่อนอยู่วัน 7,200 7,300 นะครับเบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะสีเบจนะครับมีจุดยึดสาย belt ให้ครบๆนะครับแล้วก็มี fast charge 2.1 แอมป์ให้ครบเช่นกันนะครับมีให้ครบเลยนะครับโครงสร้างสภาพสวยเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเบจมีกระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ Smart Entry นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่านะครับนี่ด้วย keyless ขึ้นมาใช่ไหมกดล็อกก่อน กดล็อกนะกระจกมันจะพับ auto ให้แบบนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเอา keyless มาใกล้ๆนะครับ เอามาใกล้ๆนะครับ นี่มันเปิดให้ auto ได้แบบนี้เลยนะครับแม้กระทั่งรถล็อกอยู่นะดูอีกทีนะครับ นี่ มันเป็น smart keyless เนาะ หรือกดแตะก็ล็อกได้นะครับ นี่ กดแตะก็ล็อกได้แบบนี้นะครับ หรือกดแตะอีกทีนึง ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วดูนะ ถ้ามาใกล้แบบนี้ เปิดประตูได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือตัว Smart Entry นะครับ แผงประตูนะครับเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับ กระจกเป็นพับไฟฟ้า central lock มีให้พร้อมลำโพงสีเหลืองรอบคันที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ครบนะครับคอนโซลตรงนี้ได้เป็นบุนุ่มบุหนังนะครับ แล้วก็เป็น open arch ซีลฝาประตูสภาพเดิมๆไม่มีชนนะครับ รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ด้านในสวยๆเดิมๆนะครับเบาะเป็นสีเบจสว่างๆนะครับกลางคืนเห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะหุ้มหนังอย่างดีมีแอร์แบ็กให้ครบนะครับแอร์แบ็กผมชอบมากเลยนะแอร์แบ็กเขามีให้ถึง7ใบ ซ้ายมีขวามีหัวเข่าก็มีนะครับ safety สุดแล้วเสา B เสา C ตรงนี้ก็มีให้ครบๆเช่นกันนะครับ พ่อแม่คนไหนจะเอารถไปใช้งานให้ลูกให้ลูกให้หลานให้ลุงพ่อแม่ปู่ย่าตายายใช้ได้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่าเหมาะทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็push start ก็มีให้ครบแบบนี้นะครับพร้อมวงแหวนนะ แล้วก็ Smart Entry เอ้ยไม่ใช่ขอไปปุ่มกระจกปรับไฟฟ้านะครับ นี่ปรับพับไฟฟ้าได้ครบเลยนะครับ ปรับได้สี่ทางนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยจะได้หมุนได้แบบ 360 องศานะครับ แบบนี้เป็นตัวที่ปรับมาใหม่จากตัวปี 17 นะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ด้านในดีไซน์สวยกว่าเดิมนะครับ เกียร์ CVT นะครับ 7 speed เนาะ อ่ะคราวนี้อย่าเป้สตาร์ทให้ดูนะครับ รถหน่วยงานครับคันนี้เหยียบเบรกกด push start นะครับปึ๊บนะครับรถติดเลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป้มีการดูแล take care ตลอดนะครับ รถสวยการันตีให้เลยว่าเกรด A ตรงปกแน่นอนนะครับ อยู่ทางไกลไม่ต้องห่วงเลย ทางใกล้ก็ได้นะครับ รถเนี่ยย้ำเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับ เป็นไง เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็คือแอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะคำนี้ติดหูตลอดนะครับ FM AM มีให้นะครับบลูทูธไม่มีอย่าเป้ต่อให้ได้นะครับ AUX USB นะครับ Channel Air นะครับสี่ระดับความเย็นมีให้ครบนะครับ สวยครบเครื่องแบบนี้เลยนะครับแอร์แบ็กมีให้ถึง7ใบนะครับ เอกสารรถต่างๆนะครับ บอกเลยว่าอยู่ตรงนี้มีให้ครบทุกอย่างนะครับ มีให้ครบๆนะครับ สนใจนะครับ ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้ อยากได้รถสวยๆสักคันติดต่อมาหาเป้ได้นะครับ 0947894848 นะครับอ่ะคันนี้เลขไมล์รถหน่วยงานเนาะไมล์ก็อยู่ประมาณ 140,000 โลนะครับเป้คัดให้นะครับ มี 140,000 โล ไมล์90,000 80,000 ก็มีให้แต่ราคาก็ตาม step นะครับ ไมล์น้อยราคาก็สูงขึ้นนะครับ ถูกสุดตอนนี้อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ370,000 380,000นะครับ อยากได้จัดมาได้เลย เดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ ก็บอกเลยว่าเป้ทำรีวิวเมื่อวานไปแล้วนะครับ เป็นคลิปแบบรวมๆนะครับ ทั้งบริษัทว่ามีรถเข้าใหม่คันไหนบ้างนะครับ ก็มีให้แล้วไปดูในช่องได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดู ฝาเครื่องห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูนะครับ เดิมไหมซื้อได้หรือเปล่ามาดูกัน ดูฝากระโปรงเป็นหลักนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าเดิมฉนวนความร้อนอยู่ครบๆนะครับสติกเกอร์เดิมๆนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมสวยกริบเลยนะครับสภาพเดิมสวยกริบนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีโดนชนนะครับ โครงสร้างเดิมแท้นะครับ สภาพเดิมหัวชงหัวโช้คเดิมเม็ดอาร์คโครงสร้างต้องเดิมแบบนี้นะครับเป้เป็นฝ่ายรับตรวจรถรับดูรถนะครับสกรีนรถให้ลูกค้าได้ดูรถเป็นนะครับ เป็นผู้ชายด้วยแล้วก็รับดูรถด้วยนะครับ นี่เดิมๆ 3R 3L ต้องอยู่ครบแบบนี้คานรับแรงตรงนี้นะครับ จะมีซีลตัวถังอยู่เห็นไหมครับ นี่ซีลเห็นไหมซีลซิลิโคนต้องเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่คดไม่งอ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะครับคานหน้าเดิมๆสีไม่มีลายนะครับ เดิมเลยฝาหม้อน้ำอะไรพวกนี้ไม่มีดันนะครับ ABS มีให้ถึง 4 ล้อนะครับ แบบนี้คือ ABS 4 ล้อ ซีลตัวถังได้สภาพเดิมแบบนี้นะครับ ซีลตัวถังได้สภาพเดิมนะครับรถสวยเดิมเลยนะครับ ก้านนะครับ ตรงนี้ก็ของเหลวจะเปลี่ยนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงได้รถสวยไปใช้แน่นอนฝากระโปรงเดิมตาปงตาปั๊มเดิมๆจากโรงงานของแท้ของเดิมนะครับ นี่ฝาตาปั๊มโตโยต้าซีลโครงสร้างสภาพเดิมเลยนะครับนี่สภาพเดิมๆฝากระโปรงเดิมนะครับคันนี้ 410,000นะครับราคาดีนะครับ บอกเลยราคาดีมากได้ปี 19 ด้วยนะครับ ซึ่งปกติมันอยู่ 430,000 440,000นะครับคันนี้ราคาดีน่าซื้อน่าใช้นะครับ บอกเลยคันนี้ซื้อได้ และสำหรับใครที่สนใจ Toyota Corolla Altis นะครับของเพชรยนต์นะครับรถมือ 2 เกรด A นะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับ เบอร์ 0947894848 หรือ add ไลน์ ID ที่เบอร์นี้ได้เลย หรือ ID นะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วด้านล่างขวามือนี้นะครับ เห็นแล้วทักมาได้เลยนะครับ ล่างขวามือนี้นะครับ ทักมาโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ พนักงานบริษัทพนักงานราชการต่างรายได้ 12,000 13,000 15,000 16,000 20,000 ขึ้นไปออกได้หมดเลยนะครับ ยิ่งเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยยิ่งออกง่ายนะครับทำงานเกินปีผ่อนบัตรเครดิตเกินปีแล้ว หรือ 6 เดือนต่อจากที่มาที่เก่ามาก็ออกได้เช่นกันนะครับ หารถสวยไปใช้สักคัน ความปลอดภัยมีให้ครบนะครับแอร์แบ็ก7ใบรอบคันนะครับ กว้างนั่งสบายขับง่ายได้เกียร์ออโต้ผมแนะนำว่าต้องเป็น Toyota Corolla Altis รุ่นนี้เบอร์ 1 ยอดขายอันดับ 1 เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากรถสวยๆไว้ด้วย 1 คันผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาท สนใจติดต่อมาผมมีโปรของแถมให้น้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหลังมีให้ครบ อยากได้ติดต่อมานะครับผมซื้อรถมือ 2 สักคันรถ Altis นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยที่นะครับเป้เพชรยนต์รถมือ2นะครับ0947894848นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ